เอาละครับ เราอยู่กันใน Friday Night Funkin' นะฮะ Boyfriend กับ Girlfriend นะครับ สู้ไปทั่วโลกแล้ว ตอนนี้ไม่ได้สู้กับใครแล้ว มาสู้กับต้นไม้แทนนะฮะ โอ้ นี่พาสาวสวยมาด้วยเลยเนี่ยเพื่อน ฉันรับคำชมนะ ใช่ เรามาร้องเพลงแข่งเพื่อเธอกันดีไหม มันก็ไม่น่าจะเสียหายที่จะลองดูนะ Boyfriend ให้ร้องเพลงแข่งกับต้นไม้ ทำไมไม่ร้องเองล่ะครับ Girlfriend ไม่รู้จะสู้กับใครแล้วใช่ไหมเนี่ย ต้องมาสู้กับต้นไม้ แล้วขวามือนี่ใคร นอนอยู่นี่ใคร โอ้โห ต้นไม้เสียงเหมือนคน เดี๋ยวลูกศรมันจะเต้นอย่างนี้จริงๆเหรอ เฮ้ย มันลายตา โอ้โห มันลายตาต้นไม้ หยุดนิ่งๆก่อนได้ไหม ไปเอาไม้มาจากไหนเนี่ย อ่ะฮะ โอ้โห โอ้โห โอเค อ่ะฮะ สายไปสายมา อย่างน้อยก็ไม่เต้น เต้นแล้วมันลายตา ดูไม่เห็น โอเค โอ้โห เอฟเฟกต์อะไรเยอะแยะขนาดนี้ต้นไม้ เอ้ยเอ้ย <laughs> มันดูไม่เห็นมันคว่ำหัว โอ้โห เออ เพลงแรกมายากเลยนะต้นไม้ ไม่ธรรมดานะเรา ลูกเล่นเยอะ ลูกศรก็เยอะ แบบนี้พอได้อยู่ เต้นไปเต้นมามันมองไม่เห็น เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว เออ <laughs> คือเขาพยายามหาวิธีทำให้มอดมันเล่นยากขึ้นใช่ไหม บางมอดก็ใช้แบบ8นิ้ว มอดนี่อ้าวเปลี่ยนร่างเหรอ ฉันกำลังจะตายลงอย่างช้าๆ เป็นไรเหรอ นายไม่เข้าใจหรอกเจ้าหนูว่าฉันเป็นยังไง Boyfriend ไปจากที่นี่กันเถอะ ไม่ ทำไมเหรอ จะขวางเราเหรอ ฉันไม่ปล่อยพวกแกไปแน่ ไม่ใช่อย่างนี้ อะไรเนี่ย อยู่ๆก็กด โอ้โห แล้วลูกศรอย่าเต้นนะ โอ้โอ้โอ้โห เร็วมากเลย โอ้โห นี่เพลงที่2นะเนี่ย โอเค อ๋ออีกแล้ว ต้นไม้มันดูไม่เห็นมันลายตา อ๋อโอเค โอ้โหโอ้โห <laughs> ต้องเอียงคอตามไหมเนี่ย เออ ไปกดอะไรมา เราไปตัดไม้เหรอเราไม่ได้ตัดนะเราร้องเพลงอย่างเดียว โอเคเออ ต้นไม้ร่างปีศาจ ว่าแต่คนที่อยู่รอบๆนี่คือใครเนี่ย เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว มันลายตาจริงนะเนี่ย ข้างหลังมีเป็ดด้วยเหรอ เออ โอ้ โอ้ มันปวดหัวไอ้ลูกเล่นแกนี่แหละต้นไม้ มันดูไม่ทัน เอาอีกแล้วกายร่างทิ้งใหม่เอ๊ะเสียงทิ้งใหม่มันคุ้นๆมากเลย เสียงทิ้งใหม่มัน ของวิตตี้ไม่ใช่เหรอ เออเขายังมีชีวิตอยู่ไหมอะ ไม่รู้ แก <laughs> ฉันพยายามจะเล่นแบบดีๆแล้วนะแต่แกก็ยังทำลายฉัน What? ลืมแฟนของแกไปได้เลยจริงๆตอนนี้ฉันก็ตายไปแล้วขอบใจแกมากนะ อะไรเนี่ยร้องเพลงอยู่ดีๆ ตายเองเฉย ฉันมีเวลาเหลือไม่กี่ชั่วโมงก่อนที่ฉันจะสลายลงไปบอยเฟรนด์กลับบ้านเถอะ ใช่เลยหนีจากฉันไม่ได้หรอกทำไมหนีไม่ได้ล่ะ จะโกรธอะไรนักหนา อ้าวคนหายไปแล้วฮะ อ่าฮะ ร้องเพลงอยู่ดีๆ ต้นไม้ตายเองโกรธเราเฉย โอ้โห มันยากอะตรงที่มัน มันดูไม่เห็นนี่มันเต้นไปเต้นมา โอ้โห เข้าใจหาลูกเล่นนะ เออ เออ อืมเออ เออ อ่ะฮะ โอ้ต้องสมาธิดีมากเลยอันนี้ เออ เออเฮ้ยเพลงใช้ได้อยู่นะ เข้ากับร่างนี้อยู่อ๋ออ่ะ เสียงเปลี่ยนไปต้นไม้ เอ้ยไม่มีเกตบาร์ เออ เกตบาร์หายไปไหน อะ โน้ตเยอะมากเลย โอ้โห โอ้ยเมื่อยนิ้ว ไม่ได้เล่นมอดรัวๆอย่างนี้มานานมาก โอ้ เหนื่อย ไม่ให้ดูเกรดด้วยนะฮะไม่รู้อยู่ตรงไหนแล้วตอนนี้ โอ้โหยังไม่จบ ไม่ให้เห็นลูกศรด้วย โอ้ยเมื่อยมือมากเลย โอ้ชนะ <laughs> ปวดนิ้วมาก ในมอดเดียวกันนะครับนอกจากจะสู้กับต้นไม้แล้ว ยังมีเป็ดให้เราสู้ด้วย กดผิด แข่งร้องเพลงกับเป็ด ก็ยังดีหน่อย เมื่อยนิ้วมากเลยเมื่อกี้ แควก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  ช่วงนี้เจอเป็ดเจอห่านเยอะจังเลย <laughs> เป็ดแรป <laughs> เป็ดแรป ใช้ได้นี่ฝีมือแกเจ้าเป็ด มีรับกันด้วย ข้างหลังนี่ใครเนี่ย นี่มันที่เดิมเลยใช่ไหม ที่ต้นไม้เมื่อกี้อยู่ เป็ดมีเอ็กโค <laughs> แกวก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 โอเค สู้กับเป็ด สู้กับต้นไม้ เหนื่อยมากเลย ขอตัวไปพักก่อนนะฮะ